ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เนาะเราก็มาเล่น Topic pickacard กันนะคะ pickacard ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าจิตวิญญาณของคุณนะคะ ต้องการจะเตือนอะไรคุณนะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของความเชื่อ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะคุณบางคนนะคะอาจจะมีวิถีชีวิตและความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นนะคะนี่เป็นเพียงความเชื่อความเชื่อหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เป็นการตัดสินว่าความเชื่ออื่นเป็นสิ่งที่ผิดหรือความเชื่ออื่นเป็นสิ่งที่ไม่โอเคนะคะ อันนี้เป็นเพียงความเชื่อหนึ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็สามารถที่จะยอมรับความเชื่ออื่นที่มันเกิดขึ้นได้ในแบบที่มันเป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ใช้สติ นะคะเราก็เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันในการเลือกใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต่างคนต่างต้องการนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้นะคะมีทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำแล้วก็สถานการณ์ปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ อาจจะตรงกันเหมือนกันคล้ายกันหรือว่าอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นบางอย่างนะคะก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ การอ่านพลังงานโดยรวม หมายความว่ามันเป็นการอ่านเนื้อเรื่องของทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ มารวมกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ มันจำเป็นที่มันจะต้องใช้สติแล้วก็แยกแยะเพราะคนแต่ละคนอาจจะเจอประสบการณ์มาที่แตกต่างกันออกไป นะคะคำแนะนำบางอย่างก็ใช้ได้คำแนะนำบางอย่างก็ใช้ไม่ได้สำหรับตัวคุณนะคะ มันอาจจะเหมาะกับคนบางคนที่เจอสถานการณ์เดียวกันกับคุณ แต่มันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการฟังคลิป pickacard นะคะ หรือว่าคลิปใดๆก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวระหว่างคุณและเขา คุณและพ่อหมอแม่หมอเท่านั้นนะคะ มันก็ยังเป็นการที่ไม่สามารถนำไปตัดสินสิ่งใดหรืออะไรได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ฟังด้วยสติ แล้วก็ฟังเป็นการเปิดโลกใหม่สำหรับคุณแล้วกันนะคะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ เจตนานะคะต้องการทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้รู้ว่า ตัวคุณยืนอยู่ในจุดไหนนะคะ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย คุณจะไปต่อแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง และเลือกหนทางชีวิตของตัวคุณเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ อัลโหลสวัสดีค่ะ ขออนุญาตดูไพ่ให้กับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าขออนุญาตให้ย้อนกลับไปดู intro นะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะได้ระบุไว้หมดแล้วนะคะ จะได้ทำความเข้าใจได้ตรงกันเนาะ ขออนุญาตเปิดดวงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1นะคะ หรือว่า The Healer Reverse เนาะ ตัวตนของคุณนะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่าตอนนี้ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เรายังไม่พร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ใดๆ หรือสถานการณ์ใดๆเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอเรายังทำใจไม่ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเจ็บปวดมากเกินไปที่จะไปต่อ มันไม่ไหวจริงๆบางทีเราอาจจำเป็นที่จะต้องการเวลาเพื่อรักษาสภาพจิตใจของตัวเราเอง เพื่อที่จะไปอยู่กับตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองและเรียนรู้บทเรียนที่เราได้ข้ามผ่านมาจริงๆ ตอนนี้ช่วงเวลานี้สิ่งที่เราต้องการคือการอยู่กับตัวเองและเข้าถึงตัวเองให้ได้มากที่สุด ขอให้คุณ อาบน้ำให้สะอาด แต่งตัวให้รู้สึกดีกับการแต่งตัว รู้สึกดีกับการมีชีวิตอยู่ แล้วก็รู้สึกดีกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเองสักที ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันหนักเกินไปแล้ว แน่ใจแล้วหรอว่าจะเอาคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตจริงๆ ตอนนี้ช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่าเรายังจะฮีลตัวเองไม่ได้ เรายังต้องการการรักษา แต่เราจะต้องเข้าใจและยอมรับก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใจรับใครเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เราอาจจะต้องสูญเสียเขาไปในเวลาที่ตัวเราดีขึ้นแล้ว แล้วคนคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่เข้ามาแค่ฮีลเราอย่างเดียว เมื่อถึงเวลาที่เราเป็นตัวของเราแล้ว หรือเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องปล่อยเขาไปแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยเขาไป แต่ในตอนนี้ช่วงเวลานี้ ใครก็ได้เอาเราออกไปที ยอมรับตัวเองหน่อย ยอมรับในสิ่งที่ผ่านมาหน่อย ที่ผ่านมามันก็แค่ความผิดพลาดเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเยียวยาสภาพจิตใจของตัวเองได้ เราจะเป็นคนที่สามารถที่จะดูแลคนอื่นและช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างเต็มที่และดีที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ว พักก่อน พอก่อน ความสัมพันธ์ใดๆ การงาน การเงินใดๆ ที่ toxic และไม่ให้ค่ากับเรา พอก่อน พักได้แล้ว นะคะ โอเค สร้างกำแพงกับตัวเองได้แล้วนะคะอะไรคือสิ่งที่ร่างกายคุณรับได้อะไรคือสิ่งที่ร่างกายคุณรับไม่ได้นะคะเข้าถึงจุดนั้นของตัวเองให้ได้ แล้วถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะคุณก็สามารถที่จะ ตัดเขาออกไปได้เลยถ้าเกิดว่า เขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ นะคะ แต่นั่นนะคะมันจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวคุณนะ หมายถึงว่าในกรณีนี้นะคะแนนหมายความว่าสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างนะคุณอาจจะมองว่าเขาไม่โอเคสำหรับคุณหรือเขา toxic เกินไปสำหรับคุณอะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะคนคนนี้ถูกส่งมาให้ช่วยเหลือคุณนะเพราะฉะนั้นแล้วว่าคุณอาจจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้จากเขาก่อนนะคะมองเขาในรูปแบบที่เขาเป็นนะทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องที่ไม่ดีนะคะโดยที่ไม่ตัดสินเขาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตอะค่ะคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีเพียงแค่คุณไม่ตัดสินใคร นะคะ โอเค นะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกทุกคนได้นะคะเดี๋ยวเรา ไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะหรือว่า Eight of Spiral นะคะเราต้องบอกก่อนนะว่า ขอให้คุณย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะคะคุณจะได้ทำความเข้าใจตรงกันเนาะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะขออนุญาตเปิดไพ่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณเพราะฉะนั้นไม่ว่าไพ่จะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วตัวคุณจะเป็นคนตัดสินใจและเลือกทางเดินชีวิตของตัวคุณเองนะคะ ขออนุญาตดูไพ่ให้กับคนที่เลือกกลุ่มที่2เนาะ เป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเป็นสิ่งที่คุณต้องการในเวลานี้ชัดเจนกับตัวเองตัดสินใจไปเลยว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วตัวเองจะไปสู่ในสิ่งไหนกันแน่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บความสัมพันธ์ไว้ในทุกๆความสัมพันธ์เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเลือกให้เราเพราะว่าเราอย่าลืมนะว่า เราเป็นผู้รับผลการกระทำของตัวเราเองไม่ว่าเราจะตัดสินใจจากเจตนาที่อยากจะเลือกหรือไม่อยากจะเลือกหรือกดถูกกดดันด้วยใครก็แล้วแต่ แต่คนที่รับผลของมันเต็มๆจากการเลือกที่จะทำหรือเลือกที่จะไม่ทำ ก็คือตัวเราเอง นะคะเพราะฉะนั้นจงชัดเจนและมั่นใจว่าสิ่งที่คุณจะเลือกทำคุณจะไม่ตำหนิตัวเองในอนาคตนะคะคุณจะไม่ตำหนิตัวเองในวันนี้แล้วคุณจะไม่เศร้ากับสิ่งที่คุณเลือกที่จะเป็นและสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำนะตัดสินใจให้ชัดเจนตัดสินใจให้เด็ดขาดทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันมีเงื่อนไขในตัวเองเพราะฉะนั้นเรียนรู้รายละเอียดและตัดสินใจให้ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ความชัดเจนเนื่องจากเราอาจจำเป็นที่จะต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะคะเราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะทุ่มเทกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไปวันๆแล้วก็ต้องวิ่งไล่จับกันไปวันๆนะคะ หรือถ้า คุณบางคนนะคะอาจจะชอบในสิ่งนั้นนั่นก็ไม่เป็นไรนั่นก็เป็นสิทธิ์ของคุณและถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสุขกับความไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะเลือกที่จะเป็นในแบบที่คุณต้องการได้แต่ถ้าวันไหนคุณเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันส่งผลยังไงกับตัวคุณในอนาคตแล้วคุณรับมันได้หรือคุณรับมันไม่ได้คุณก็จะเรียนรู้จากมันได้เองนะคะพอทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเงื่อนไขของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเงื่อนไขต่างๆเหล่านั้นย่อมออกดอกออกผลของมันเป็นเรื่องปกตินะคะโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนให้ได้สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่3นะคะหรือว่า King of Stone Reverse นะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าขออนุญาตให้กลับไปดู intro นะคะ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจให้ตรงกันเนาะขออนุญาตเปิดไพ่นะคะไม่ว่าไพ่จะเป็นในลักษณะรูปแบบไหนนะคะคนที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองได้คือตัวคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จิตวิญญาณของคุณต้องการที่จะเตือนอะไรกับคุณนะคะ อะไรที่ไม่มีความสุขหรืออะไรที่ทำแล้วรู้สึกแย่นะคะปล่อยมันไปเลยค่ะไม่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเกิดจากตัวคุณหรือว่าไม่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเกิดจากตัวคนรอบตัวของคุณนะคะปล่อยให้มันเป็นไปเลยค่ะถ้าอะไรไม่ดีอะไรที่ไม่มีความสุขนั่นหมายความว่า มันมีสิ่งผิดพลาดมันไม่ได้เหมาะสำหรับเราหรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจำเป็นที่จะต้องใส่ใจเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเพื่อที่จะก้าวผ่านมันเพื่อที่จะให้มันเป็นบทเรียนในอนาคตของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ อะไรที่ไม่มีความสุขจะทนทำไมทนไปเพื่ออะไรนะคะแล้วก็ทนไปแล้วได้อะไรสุดท้ายแล้วมันก็ทำร้ายตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ความที่คุณไม่ปล่อยวางความโกรธความเกลียดความแค้นน่ะมันจะทำให้ร่างกายของคุณนะคะแย่ลงแย่ลงแย่ลงในทุกๆวันแล้วในร่างกายมนุษย์ที่แย่ลงอะค่ะมันก็ ด้วยเงื่อนไขแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะมันก็จะเป็นการบั่นทอนอายุขัยของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันก็เหมือนการฆ่าตัวตายทางอ้อม นะคะ การที่ทำให้ตัวเองไม่มีความสุขนะคะ หรือการที่แบบอยู่กับอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองที่คิดว่าแบบอยู่ไปแล้วจะได้ในสิ่งที่ดีหรืออยู่ไปแล้วจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ ลองไปทบทวนดูนะคะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไร และความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณคืออะไร แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้พบคำตอบนั้นนะคะ คุณจะเข้าใจได้เองว่าทำไมความสุขในชีวิตนะคะถึงจำเป็น นะคะ พลังงานบางอย่างนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณนะมันเป็นสิ่งที่ มัน เกิดขึ้นได้ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อมันเกิดขึ้นได้กับตัวคุณ และเปลี่ยนแปลงได้ในตัวคุณ มันก็เกิดขึ้นได้และเปลี่ยนแปลงได้ในตัวคนอื่นเช่นกัน หรือในสถานการณ์อื่นๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าคนใดคนไหนนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพลังงาน ให้แมทช์กับเราได้ คนคนนั้นหรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ต้องหลุดออกไป ในเวลาที่ตัวเราจำเป็นที่จะต้องอยู่กับผู้คนที่มีพลังงานเหมือนกันหรือเท่ากันกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการใช้ชีวิตนะ ความเหนื่อยนะคะ ความเจ็บ ความทุกข์ทรมานในอดีต เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าตอนนี้เราผิดพลาดในส่วนไหน และเราควรแก้ไขในส่วนไหน แล้วปัญหาที่แท้จริงของมันคืออะไรนะคะ วันนี้เราทุกข์อะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขไม่ได้ วันนี้เราอาจจะจมอยู่กับความทรมาน หรืออาจจะเจอกับสถานการณ์ที่กดดัน หรืออาจจะเจอกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหาเหล่านั้นมันจะอยู่กับเราตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ไข ถ้าเราอยู่ในพลังงานที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็เราตั้งคำถาม กับตัวเองอะที่เป็นคำถามที่แบบ ละเอียดและเป็นคำถามที่สามารถที่จะพลิกชีวิตตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะค่ะ เราก็จะได้รับคำตอบ ในวิถีที่เราสามารถหลุดจากปัญหาโดยที่ไม่สร้างปัญหาเพิ่มได้ แล้วพลังงานที่ดีจะดึงดูดชีวิตที่ดีเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรหรือไม่เชื่ออะไรนะคะ พลังงานนะคะ ย่อมดึงดูดพลังงานด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานที่ไม่เท่าเทียมกันจะถูกกำจัดออกไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย